สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกันอีกคลิปหนึ่งแล้วเนาะเป็นคลิปรีวิวตัว Product ของเราเอง วันนี้ก็กลับมาพบกับเซลล์ปักหรือว่านักขายปักนี่แหละที่ Perfectcar ครับผม เอาจริงๆ นักขายนี่ไม่ใช่สักแต่ว่าขายนะครับผมคือเลือกของให้ดีที่สุดให้กับลูกค้ากันไปเลย ลูกค้าชอบค่อยซื้อ ลูกค้าไม่เหมาะสมไม่เชียร์ไม่ดันขายครับผม แนะนำมาดูรถของเราที่ Perfectcar ก่อนได้รถของเราสวยดีและมีนักขายมืออาชีพทุกท่าน คันนี้เป็นรถที่เหมาะกับเรียกว่าสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีก็ได้ที่ออกแนวสไตล์สปอร์ต คันนี้เป็นรถตัว 4 ประตูยกสูงเรียบร้อยแล้วนะครับผม เป็นตัว Triton Plus Plus ถ้าใน Plus ของมิตซูคือยกสูง คันนี้เป็นรถปี 2019 เป็นสีขาว สภาพสีร้อยให้เต็มร้อยนะ ไม่มีหักเลย เพราะว่าเป็นรถปี 2019 ครับผม 2019 คือรถไม่ถึงปีหนึ่งเลย ยังไงมันใหม่แน่นอน มันใหม่กว่ารถ test อีก ผมกล้าพูดได้เต็มปาก รถ test ก็คือรถ test drive ตามโชว์รูม รถทดลองขับพวกนั้นแหละที่มีรถให้ลูกค้าดูนะ สีมาดูใกล้ๆเลยครับเจมส์ สีทุกอย่าง อันนี้ยังไม่มีขัดไม่มีเคลือบนะ เวลาดูสีรถอย่ามองตรงๆ ดูด้านข้างมองทะแยงขึ้นไปไล่รอยขนแมวไล่รอยบุบรอยอะไรพวกนี้ไม่มีเลยนะครับผม ตัวกระจังหน้าบอกเลยว่าทำมาดีรับกับตัวไฟหน้ามากเลยครับผม ดีไซน์สวย มีไฟ LED ให้ดูโคมไฟหน้าดิ โคมไฟหน้านี้ให้สไตล์มาค่อนข้างดุนะ มีไฟด้านล่างให้ด้วยครับผมเป็นไฟตัดหมอกกระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมมาให้ด้านล่างเป็นสีเดียวกับตัวรถมาให้ บอกเลยว่าสวยเป็นสไตล์ที่เรียกว่าสวยงามกันเลยทีเดียวครับผม คันนี้ยกสูงมาแล้วนะ ยางเป็นยาง HT เป็นยาง HT เป็นยาง Bridgestone ครับผมชายบันไดข้างเดิมๆจากโรงงาน ข้อดีของชายบันไดข้างเดิมๆจากโรงงานเนี่ยคือมันรองรับน้ำหนักได้เยอะครับผมไม่ใช่พวกชายบันไดแต่งตามร้านซัพพลายเออร์ข้างนอกที่เซลล์เขาแถมกัน โชว์เลยขาไม่ค่อยดีอ่ะแต่เพื่อคลิป YouTube แต่ทำได้ เนี่ยน้ำหนักผมเนี่ย อีกประมาณ 10 โลร้อยเนี่ยก็สามารถขึ้นรับน้ำหนักได้เต็มที่เลยนะครับผมแม็กเป็นแม็ก two-tone มาให้นะ เป็น two-tone ปัดเงา ค่อนข้างสวย ตัวกระจกด้านข้างเป็นแบบโครเมียม มีไฟเลี้ยวมาให้ ไว้เพิ่มในเรื่องของความปลอดภัยเวลาเลี้ยวเปลี่ยนเลนอะไรพวกนี้เพื่อนร่วมถนนเขามองเห็นเราได้ง่ายขึ้น จริงๆคันนี้ 400 ถ้าเต็ม 100%นะผมให้ 99.9 อ่ะเผื่อไว้อาจจะมีรอยขนแมวสักขนนึงแล้วกัน แต่คันนี้สวยจริงๆ มือเปิดโครเมียมเพิ่มความหรูหรามีระดับ พิเศษนะ อย่างถ้าลูกค้าท่านไหนดูรถไม่เป็นอ่ะ Perfectcar ของเรายินดีสอนให้นะ อย่างของผมเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเรียกว่าค่อยๆ สอนกันไปทีละคลิป คลิปคลิปเล็กคลิปน้อยแล้วกัน ก็อย่างอันนี้ครับผมลองดูประตูด้านข้างนะ อันนี้ก็จะเห็นเม็ดอาร์คเดิมๆที่มีมาให้จากโรงงานเนี่ยครับผม ถ้าสีเดิมโรงงาน ภายในเนี่ยรูปมันจะมีความสากเหมือนกระดาษทรายเบอร์ละเอียดนิดนึง แล้วก็ยางขอบประตูตรงนี้ครับผมถ้าเป็นรถใหม่ๆเนี่ยกดไปเนี่ย ถ้าเกิดว่ารถไม่มีการทำสีมายางตรงนี้จะยุบตามเล็บของเราไปเลยครับผม นี่คือหลักข้อหนึ่งในการดูรถ หัวน็อตตรงนี้ครับผมทุกอย่างคมกริบไม่มีโดนถอด ไม่มีโดนขันมาให้ สีเดิมโรงงานรถคันนี้เดิมจริง ๆ ครับผม ตัวกันเลยตรงนี้มาดูนี่หน่อย ให้เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมใน YouTube ดูหน่อย เราสอนแต่ในไลฟ์สดกันมาเยอะแล้ว อันนี้ครับผมตัวกันเลยตรงเนี้ยเขาเรียกว่าตัวกันเลยนะน็อตทุกอย่างคมหมด ไม่มีถอดไม่มีอะไรเลย ทุกประตูสี่บานเป็นอย่างนี้หมด รถที่ Perfectcar เราคัดมา คุณภาพฟิล์ม 100%ผมให้เต็ม100นะ ฟิล์มดูแล้วจากสายตาเป็น 60 ทั้งคันไม่ประหลอดครับผม เป็นเรียกว่าเป็นค่าสเปคโรงงานอีกสเปคหนึ่งที่เขานิยมกันเวลาออกรถป้ายแดงกัน ด้านข้างไม่มีรอยขนแมวไม่มีอะไรเลยครับผม liner ด้านหลังเป็น liner แท้จาก Mitsubishi Motor ให้นะ เป็น liner จาก Mitsubishi Motor ให้ด้านหลังมีตัวมือเปิดเป็นแบบโครเมียมตัดกับสีตัวรถ ให้ความหรูหรามีระดับ ส่วนมากพวกรถหรูๆเนี่ยเขาจะใส่ในพวกของโครเมียมกันเข้ามา MIVEC ครับผมเป็นMIVEC เป็นเทคโนโลยีของตัวมิตซูเป็นดีเซลครับผม clean diesel ก็ช่วยลดมลภาวะครับผม ไฟท้ายเดิมๆ สวยๆ ด้านข้าง ด้านซ้ายด้านขวาเหมือนกันหมด อ่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูอีกสักบานแล้วกัน เนี่ยครับผมเม็ดอาร์คทุกอย่างอยู่ครบน็อตกันเลยเนี่ยสีแต้ม QC โรงงานไว้ยังมีอยู่เลยนะ ยังไม่โดนถอดยังไม่โดนขันออก คันนี้สวยจริงๆ เป็นรถปี 2019 ครับผมสวยสวยมาก โอเค ดูข้างนอกเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่าว่าข้างในรถคันนี้ให้อารมณ์ประมาณไหน แล้วเนี่ยรถปี 19 เนี่ยจะให้อะไรเรามาบ้างครับผมกับเทคโนโลยีใหม่ๆของมิตซูมอเตอร์เดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่าครับ โอเคครับ อันนี้ผมก็มาอยู่ภายในเจ้าตัว Mitsubishi Triton Plus ปี 2019 กันแล้วนะ บอกเลยว่า คันนี้ครับผมพอผมมานั่งแล้วอารมณ์ให้อารมณ์คล้ายๆปาเจโร่มากๆ เพราะว่าตัวนี้เป็น Triton Plus GLS และอย่างอันแรกที่ผมบอกว่าให้อารมณ์คล้ายๆปาเจโร่เลยก็คือในเรื่องของตัวพวงมาลัยแหละ พวงมาลัยตัว multifunction ด้านซ้ายครับผมเหมือนของปามากปานี่คือปาเจโร่นะขออนุญาตเรียกสั้นๆแล้วกันนะ ต้องยอมรับว่ามิตซูทำเรื่องภายในดีไซน์มาได้ค่อนข้างดีครับผมอย่างพวกตัวเพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ยบางแบรนด์ก็จะเป็นปุ่มกดขึ้นลงอยู่ตรงนี้เนาะอย่างของ Honda หรือว่าอย่างของ Toyota อย่างนี้แต่ของมิตซูเนี่ยดันขึ้นดันลงตรงนี้ได้ ผมว่ามันให้อารมณ์ที่ความ มีสไตล์ความหรูหราเนี่ยมีกลิ่นไอความหรูมาค่อนข้างเยอะ ตัดมากับแซมโครเมียมพร้อมสีดำครับผมสวยสวยมาก กระจกข้างเป็นกระจกข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าให้นะครับผม อ่ะมีปรับไฟเรียกว่าปรับสูงต่ำของไฟหน้าได้ด้วยเผื่อเวลาไฟหน้าไปแยงตาไปอะไรใครเนี่ยคันนี้เรียกว่าลดปัญหาพวกนี้ไปได้ กระจกไฟฟ้าพิเศษนะ เลขไมล์คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 39,000 กิโลเมตรนะ 39,000 รถปี 2019 ครับผม บอกเลยว่าใหม่ใหม่กริบกริบสดสดซิงซิงกันเลยทีเดียว เกียร์อันนี้เป็นเกียร์แบบ 6 speed เรียบร้อยแล้วครับผมในถ้า เทียบในเรื่องของกระบะเกือบทุกแบรนด์ในตอนนี้นะก็ ไม่มีใครใช้ 5 speed แล้วแหละ เรียกว่าเป็นถ้าเป็นเกียร์ manual เนี่ยก็จะเป็นเกียร์ 6 speed หมดเลย ถ้าเกิดเป็นเกียร์ออโต้แล้วแต่บางแบรนด์บางแบรนด์ 6 speed บางแบรนด์ 7 speed บางแบรนด์ 10 speed แต่ละแบรนด์กี่ speed ข้อดีข้อเสียต่างกันนะ อยากรู้เป็นไง เดี๋ยวค่อยๆติดตามดู YouTube ไปเรื่อยเดี๋ยวผมค่อยๆอธิบายให้เรื่อยๆครับผม โอเค ภายในดีไซน์คุณภาพเบาะร้อยให้เต็มร้อยไม่มีหักปีกไม่ล้มเบาะไม่เลอะไม่มีขาดครับผมทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ด้านหลังนั่งสบายมีที่เท้าแขนให้ ข้างหน้าผมชอบอย่างหนึ่งครับครับครับเจมส์ขออนุญาตเรียกชื่อเลยแล้วกัน ก็คืออันนี้ภายในคอนโซลกลางให้อารมณ์ในเรื่องของความหรูเหมือนปาเจโร่คือเป็น piano black มาให้ ครับผมแล้วก็อันเนี้ย ตัวแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับผมเพิ่มลมลดลมอะไรพวกนี้ได้หมดเลย อันนี้ปรับ temp ปรับอุณหภูมิปรับได้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นรถที่ใช้ค่อนข้างง่ายเหมือนกันนะ ใช้ง่ายเหมือนกันกล้องหลังมีให้ อ่ะตัวนี้หมดปัญหาไปเลยครับผมว่าเวลาจะถอยจะไปชนอะไรหรือว่าจะโดนอะไรพวกนี้มีเส้นแบ่งระยะบอกให้ระยะ 1 ระยะ 2 ระยะ 3 ระยะที่ควรที่หยุดที่จะหยุดเป็นสีแดงตัวนี้เนาะ ตัวนี้คลัตช์นิ่มมาก คลัตช์นิ่มเข้าง่ายครับไม่เรียกว่า ไม่เหนื่อยไม่เมื่อย สุภาพสตรีขับได้สุภาพบุรุษขับได้หมดเลยนะครับผม เลขไมล์39,000เรื่องแอร์เรื่องอะไรไม่ต้องห่วงเย็น และที่สำคัญครับผมรถคันนี้มันเป็นรถปี 2019 เลขไมล์ยังไม่ถึงแสน รถญี่ปุ่นส่วนมากเกือบทุกแบรนด์จะรับประกันมี warranty อยู่ที่ 3 ปีหรือว่า 100,000 กิโลเมตร นอกจาก warranty ศูนย์ที่ยังเหลืออยู่แล้ว เดี๋ยวไปพบกันในท้ายคลิปว่ารายละเอียดของ warranty ของ Perfect Car ของเราจะเป็นยังไงกันบ้างครับผม ถ้าไงก่อนจะไปถึงช่วงนั้นนะ เราต้องผ่านช่วงห้องเครื่องก่อนหัวใจหลักของรถคันนี้กันป่ะเดี๋ยวไปดูหัวใจหลักของรถคันนี้ครับผมว่าหัวใจของเขาจะสวยงามมากน้อยขนาดไหน ไปดูกันดีกว่าครับ โอเคครับ อันนี้ก่อนจะแวะมาดูหัวใจหลัก มาดูหัวใจหลักด้านหลังของเราดีกว่า นี่เรียกว่ามาให้ดูกันแบบเรียวๆเลยครับผมระหว่างอัด YouTube กันอยู่เนี่ย มีลูกค้ามาดูรถเป็นปาเจโร่นะครับผมบอกเลยว่าเนี่ยตามด้านหลังเลย ใครที่กำลังหาดูรถมือสองอยู่นะ คือรถมือสองมันมีรุ่นเดียว คันเดียวแบบเดียว รถถ้ารถสวยๆเนี่ยแนะนำถ้าดูและชอบติดต่อมาได้เลย ไม่งั้นช้าหมดอดแน่นอน อย่างคันนี้นะครับผมที่บอกว่าหัวใจหลักสวยๆเลย ผมย้ำนะรถ Perfect Car ของเราทุกคันเนี่ยไม่มีชนหนักถึงโครงสร้างหลัก ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมไฟไหม้ไม่มีกอใหม่ ถ้ามีผมกล้าซื้อคืนให้เต็มราคากันเลย เนี่ยครับผมโครงสร้างหลักอยู่ตรงไหน โครงสร้างหลักจะอยู่ตรงนี้ บริเวณคานด้านหน้า บริเวณคานด้านซ้ายครับผมบริเวณรอบหัวใจหลัก พวกนี้ถ้าเรียกว่าภาษาอย่างเป็นทางการเขาเรียกว่าพวกนี้บางแบรนด์ผ่านอาเซียน NCAP มาแล้ว บางแบรนด์ผ่านยุโรป NCAP มาแล้ว มีการทดสอบมาตรฐานความแข็งแรงของตัวถังมาให้เรียบร้อยแล้วครับผม อย่างคันนี้น็อตครบเดิมๆหัวน็อตครบทุกอย่างนะ หัวน็อตคมมาก สีเดิมๆสีคานหน้าส่วนมากภายในจะลูบไปแล้วให้อารมณ์ความสาก จะไม่ใช่เป็นสีที่พ่นแลกเกอร์มา แล้วก็เนี่ยครับผมพวกหัวน็อตต่างๆน็อตฝากระโปรงอยู่ครบครบทุกอย่างเม็ดอาร์คทุกอย่างเดิมๆทุกอย่าง รถคันนี้ไม่มีเครื่องเยิ้มไม่มีอะไรหลวมทั้งหมดเลยครับผมคิวสีแต้ม QC โรงงานเนี่ยยังอยู่ครบหมดเลย รถคันนี้เป็นรถเหมือนรถไม่เหมือนอ่ะมันคือรถใหม่ ABS ทุกอย่างมีครบ เก็บสายไฟเก็บอะไรมาให้อย่างดีเลยนะครับผมสี QC อะไรพวกนี้สวยครบจบทุกอย่างเลย เรียกว่าถ้าใครหาดูรถใหม่สภาพดีๆบอกเลยไม่ผิดหวังกันเลยนะครับผมมาเดี๋ยวไปดูสินสอดคันนี้กันสินสอดคันนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่กันครับผม โอเคครับ ขออนุญาตสรุปสินสอดของน้องหนูคันนี้ก่อนแล้วกันเนาะอธิบายก่อน น้องหนูคันนี้เป็นรถปี 2019 เป็น Triton Plus ตัว 4 ประตูครับผมเป็นปี 2019 เลขไมล์อยู่ที่ 39,000 กิโลเมตรนะครับผมเรียกว่าเป็นรถที่เหมือนใหม่เลย คันนี้เป็นเกียร์ manual 6 speed ให้เรียบร้อยแล้วนะ มีก็เรียกว่ามีกล้องหลังให้ มีตัว front หน้าจอเป็น DVD ให้ครับผม รถคันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย ดูที่เท่าไหร่ บอกเลยว่าขออนุญาตดูแป๊บหนึ่ง ราคาคันนี้อยู่ที่ 617,000 บาทนะครับผมถ้าเกิดไปออกใหม่ก็ออปชันอย่างนี้ยังไงก็ประมาณ 800,000 แน่นอนสำหรับเป็นรถตัว 4 ประตูยกสูงนะครับผม คันนี้ออปชันทุกอย่างบอกเลยเหมือนปาเจโร่ราคา 617,000 บาท บอกเลยว่าไม่แพงไม่แพงเลยครับผม และพิเศษที่สำคัญนะครับผมช่วงนี้ของเรามีโปรโมชั่นพิเศษคือโปรโมชั่น top up ให้ด้วยนะ คือวางเงินจองเท่าไหร่ได้ส่วนลดคืนไปเท่านั้น ถ้าอยากดูดอกเบี้ยพิเศษ เรามีดอกเบี้ยพิเศษให้เข้ามาเช็คเครดิตกันก่อนได้ครับผม รวมถึงบริการพิเศษต่างๆ เราไม่มีตัดออกเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง มูลค่า 2,500 เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพร้อมไส้กรองมูลค่า 2,500 บาท ขัดเคลือบสีมูลค่า 2,500 บาท พร้อมตรวจเช็คระบบไฟเครื่องยนต์ช่วงล่างทุกอย่าง ไม่ได้ตรวจเช็คกันแบบมั่วๆนะ ผมมี book service มี book warranty ให้ พร้อมรับประกันเครื่องเกียร์กล่องนานสูงสุดอยู่ที่ 1 ปีนะครับผมรับประกันนานสูงสุดอยู่ที่ 1 ปี หมดปัญหาว่าซื้อรถไปเนี่ย จุกจิก ไม่จบที่ Perfect Car ไม่มีรถ ถ้ารถไม่ดีเราอยู่ไม่ได้มาถึง 10 ปีครับผมเราเรียกว่าทำธุรกิจกันแบบมีจรรยาบรรณกันเลย ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจรถของ Perfect Car ของเรายิ่งเป็นเจ้าคันนี้นะ เนื้อหอมมากๆ สามารถจะเม้นใน YouTube ในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ก็ได้ แต่ที่สำคัญผมอยากให้โทรมาเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยครับผม บอกเลยโทรมาคุณจะเจอความประทับใจเจอประสบการณ์หลาย ๆ อย่างแน่นอน ถ้าใครท่านไหนดูแล้วชอบผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะ เมื่อไหร่ที่คุณเข้ามาดูช่อง Perfect Car ของเราเนี่ยบอกเลยสิ่งที่คุณจะได้นะ ไม่จำเป็นคุณต้องซื้อรถเลย คุณได้ประสบการณ์ใหม่ ๆ ไปแน่นอน ยังไงคุณได้ความรู้แน่นอนจากการดูรถ การสอนดูรถ ดูรถยังไง ประสบการณ์การเป็นยังไง make sense ยังไง สอนโดยคนมีประสบการณ์แน่นอนครับผม และได้ความรู้ต่างๆ ในเรื่องของรุ่นรถเกรดรถออปชันของรุ่นรถการใช้งานฟังก์ชันต่างๆครับผมบอกเลยว่า ถ้าดูมีเวลาดูเถอะครับ มีแต่ได้กับได้ไม่มีเสียอะไรเลย แต่ถ้าดูแล้วชอบรถแล้วมานะครับ มาที่ราซาน 87 มาหานักขายปลั๊กหรือว่าเซลล์ปลั๊กคนนี้ได้เลย ผมพร้อมจะดูแลด้วยความจริงใจให้ตลอดนะครับผม ถ้ายังไงวันนี้หมดเวลาแล้วต้องขออนุญาตขอตัวไปก่อน แล้วก็กลับมาพบกันคลิปหน้านะ ว่าปลั๊กจะพามาดำเนินรายการมาพบกับรถรุ่นไหนกันบ้าง ถ้าไงวันนี้หมดเวลาแล้วขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ